สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากเหล็ก นะครับผมรางรถไฟหรือว่ารางหมอนไม้เป็นมีดเหน็บ กุลขาแล้วก็มีดซุยนะครับผมมาเชิญชมแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่1นะครับยาวอยู่ที่11นิ้ว1หุนกว้าง2นิ้วสัน9มิลนะครับผมน้ำหนัก600กรัม ราคา650บาทครับ 1เป็นทรงเหน็บเหนือนะครับผม2เป็นเหน็บหลังตรงนะครับ11นิ้วกว้าง 2.2 สัน7มิลน้ำหนัก600กรัมครับ ฟันไม้ได้เลยนะครับ3ยาวอยู่ที่10นิ้ว6หุนกว้าง 2.3 โคนสัน 8.5 มิล น้ำหนัก600กรัมครับ นะครับ สวยมากเลยนะครับฟันไม้นะครับ ด้ามอยู่ที่6นิ้วนะครับปลอกสแตนเลสนะครับผมเข้าได้ epoxy ครับผม1ถึง4นะครับผม เล่มที่4ยาวอยู่ที่10นิ้ว5หุน <coughs> กว้าง 2.1 สัน 8.5 น้ำหนัก550กรัมครับผม650บาทนะครับ1ถึง4ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ เล่มที่5ยาวอยู่ที่11นิ้ว4หุนกว้าง 2.3 สัน 9.5 น้ำหนัก750กรัมครับผมเป็นทรงกุลขานะครับผม ราคา750บาทครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับผม เล่มที่6 11นิ้ว2หุนกว้าง 2.2 สัน1เซน ครับสันถึง1เซนนะครับสันใหญ่750กรัมนะครับ750บาท เล่มที่7 11นิ้ว3หุนกว้าง 2.4 สัน9มิล700กรัมราคา750บาทครับ นะครับ เล่มที่ 8 ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 4 หุนกว้าง 2.3 สัน 9.5 มิลนะครับ เก็บ 1 เซน 750 กรัมครับ 750 บาทครับ ฟันไม้ได้สบายเลยนะครับ ด้าม 7 นิ้วนะครับปลอกเหล็กเข้าด้วย epoxy นะครับสำหรับกูราคาเนาะ สุดท้ายครับมีดซุยยาว 12 นิ้ว กว้าง 1.7 สัน 7 มิล น้ำหนัก 550 กรัม 650 บาทครับ ด้าม 6 นิ้วปลอกเหล็กปลอกสแตนเลสเข้าที่ epoxy ครับ ผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เล่มที่ 10 ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว สัน 6 มิล น้ำหนัก 400 กรัมครับ 500 บาทนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับผม สนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยครับ 089 756 0208 ทุกเล่มแถมฝัก PVC ส่งฟรี ดูแลตลอดการใช้งานครับ ขอบคุณครับ